สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องสิวกันนะครับ ซึ่งเรื่องของสิวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เรียกว่าสิวๆนะครับ จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในปัญหาของสิวอีกเยอะทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเหตุและผลของการเกิดสิวนะครับ หลายคนก็จะทราบว่ามาจากการอุดตันของรูขุมขนใต้ผิวหนังของเรานั่นเองนะครับ ในผิวหนังของเราเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใช้แว่นขยายส่องดู หรือใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูนะครับมันก็จะมีรูอยู่ซึ่งเป็นรูที่มีขนของเรานะครับ ขนหรือเส้นผมเนี่ยมันงอกขึ้นมานะครับ และในรูดังกล่าวก็จะมีต่อมเล็กๆที่ผลิตไขมันในการสร้างความชุ่มชื่นให้กับชั้นผิวอยู่นั่นเองครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่รูขุมขนนี้เกิดการอุดตัน ร่วมกับมีปัจจัยของการหลั่งของไขมันมากเกิน ก็จะทำให้เกิดการสะสมของไขมันที่ชั้นใต้ผิวหนังนะครับ ที่รูนั้นกลายเป็นหัวสิวขึ้นมานั่นเอง และถ้าซ้ำร้ายหัวสิวนั้นนะครับมีการติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปอีก จากสิวอุดตันธรรมดาก็จะกลายเป็นสิวอักเสบแล้วก็เป็นหนองขึ้นมานะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ หรือกลไกในการเกิดสิวนี่แหละ คราวนี้เราก็ไปดูปัจจัยเสี่ยงต่อครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้ต่อมไขมันใต้ผิวหนังผลิตไขมันมากขึ้น มีปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่ทำให้รูขุมขนอุดตันมากขึ้น และมีปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่จะชักนำเชื้อโรคแปลกปลอมไปติดเชื้อที่ยังรูหัวสิวของเราได้ง่ายขึ้นนั่นแปลว่าถ้าเราควบคุม 3 ปัจจัยนี้ได้ เราก็แก้ไขสิวที่ต้นเหตุได้ครับ ข้อแรกนะครับ การอุดตันของรูขุมขนมักเกิดจากการล้างหน้าที่ไม่สะอาด ไม่ว่าจะเป็นการทาครีม ทาเครื่องสำอาง ทาแป้งรองพื้นต่างๆ แล้วขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดี แล้วยังมีเศษครีมนะครับ หรือเศษแป้ง หรือเศษฝุ่นยังตกค้างและอุดอยู่ตามรูขุมขน ก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยๆนะครับของการเกิดการอุดตันของรูขุมขนนั่นเอง ข้อที่2นะครับ การเสียดสีของหน้ากาก ของเสียดสีของการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่มีการแนบคุยอยู่เป็นประจำ การเสียดสีก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองของเยื่อบุผิว ซึ่งเยื่อบุผิวเมื่อเกิดการระคายเคืองก็จะทำให้เกิดการบวมขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้รูขุมขนอุดตันง่ายขึ้น แถมอุปกรณ์เหล่านี้เขาก็จะมีเศษฝุ่นอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนได้ง่าย แถมซ้ำร้ายอย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยทำความสะอาดแน่ๆเลย ก็จะมีการปนเปื้อนเชื้อโรค มีการปนเปื้อนแบคทีเรียอยู่ตามตัวโทรศัพท์ด้วย พอเราเอามาแนบตรงนี้ครับ มันก็จะมีทั้งปัจจัยที่กระตุ้นให้รูขุมขนอุดตัน แล้วก็เป็นการนำเชื้อโรคนะครับ ไปสัมผัสกับเนื้อผิวของเรา แล้วก็เกิดสิวอักเสบได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ คือปัจจัยด้านฮอร์โมนครับเพราะปัจจัยด้านฮอร์โมนถือว่าเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดมีการหลั่งไขมันนะครับ จากต่อมไขมันใต้ผิวหนังมากขึ้น โดยเฉพาะอิทธิพลของฮอร์โมนเพศชายนั่นเอง ดังนั้น ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในร่างกายนะครับก็จะมีการผลิตทั้งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนเนี่ยสูงขึ้นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการกระตุ้น ต่อมไขมันใต้ผิวหนังนี่แหละครับทำให้หน้าเรามันขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะเกิดการอุดตันของรูขุมขนและเกิดสิวง่ายขึ้นนั่นเองแม้กระทั่งปัจจัยเสี่ยงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกปัจจัยด้านความเครียดนะครับหรือทานอาหารบางประเภทที่อาจจะมีการปนเปื้อนฮอร์โมนก็อาจจะเป็นการเหนี่ยวนำนะครับให้เกิดรูขุมขนอุดตันง่ายขึ้นจากฮอร์โมนที่หลั่งไขมันมากเกินครับและปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนนึกไม่ถึงเลยนะครับมาจากลำไส้ของเรานี่แหละครับ เขาเรียกว่าภาวะลำไส้แปรปรวนหรือลำไส้รั่วซึมนะครับอันเนื่องมาจากการรับประทานอาหารที่เราแพ้การทานอาหารที่ไม่เป็นเวลาการเสียสมดุลของแบคทีเรียในทางเดินอาหารสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่ออาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันย่อยได้ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะไประคายเคืองเยื่อบุลำไส้นะครับรวมไปถึงยาปฏิชีวนะรวมไปถึงยาแก้อักเสบต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ระคายเคืองเยื่อบุลำไส้ได้ทั้งสิ้นจึงทำให้พวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับที่อยู่ในรูลำไส้ของเราเนี่ยเล็ดลอดจากรูลำไส้เข้าไปกระตุ้นระบบน้ำเหลืองไปกระตุ้นยีนต่างๆทำให้เกิดกลไกการอักเสบแล้วก็แน่นอนครับกลไกการอักเสบนี้ก็สะท้อนกลับมาที่ผิวมาที่ต่อมไขมันใต้ผิวหนังมาที่หัวสิวนะครับทำให้เกิดการอักเสบหรือเกิดสิวอักเสบง่ายขึ้นด้วยนะครับดังนั้นจะเห็นแล้วนะครับว่าการดูแลหรือการรักษาสิวเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการล้างหน้าให้สะอาดหรือการใช้ยาแต้มหัวสิวเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงจะต้องดูแลร่างกายทั้งระบบตั้งแต่การนอนนะครับการตื่นการออกกำลังกายการเลือกอาหารให้เหมาะกับร่างกายการดูแลสุขภาพลำไส้ที่ดีและทั้งหมดนี้คือการรักษาสิวแบบบูรณาการครับ